โอเคนะคะนะครับอ่ะความรู้สึกของการมาร่วมงานค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะ โอ้วันนี้ก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน LazBeauty นะคะ LazBeauty Award 2023 ค่ะ ก็
ค่ะ
งานประกาศรางวัลสินค้าสวยความสวยความงาม
อืมคุ้นเคยกับ Lazada อยู่แล้ว
คุ้นเคยค่ะ เสียตังค์ทุกเดือนเลยค่ะ ก็เป็นลูกค้า Lazada ด้วยค่ะ
<laughs>
เวลาที่มีเซลล์มีอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปกดค่ะ
อา อืมการใช้แอปเขาเป็นไงคะคล่องแคล่ว
ใช้แอปก็คล่องแคล่วค่ะและยิ่งสมัครสมาชิกก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกเยอะแยะมากมายค่ะเก็บคูปองอะไรต่างๆค่ะ
เออ จริงๆไปซื้ออะไรบ่อยคะใน Lazada
บางก็เอาจริงทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าของพวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ยก็จะซื้อเยอะเป็นพิเศษค่ะ
อา
เพราะว่าเราก็
อืมๆๆ
รักสวยรักงามเนาะ
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
จริงๆจริงๆชอบแบบซื้อส่วนไหนอย่างเช่นแบบซื้อคิ้วซื้อหน้าซื้อ
ปาก
อ๋อของปางจะเป็นแบบผิวหน้าค่ะ
คิ้วเออ
เพราะว่าแบบเราทำกิจกรรม
อืม
outdoor เยอะ แล้วก็
อืมๆ
ต้องดูแลผิวหน้าเป็นพิเศษ พวกครีมกันแดดสกินแคร์ที่ล้างหน้าคือทุกอย่างเลย
ค่ะ เออๆ
ทุกขั้นตอนเราก็ช็อปใน Lazada หมดเลย
ๆจริงๆสาวสปอร์ตแบบปางเองของที่ใน Lazada คือตอบโจทย์มากๆเลยเหมือนกันถูกไหม
ตอบโจทย์มากๆค่ะ ตั้งแต่ป้องกันผิวบำรุงผิวทำความสะอาดผิวคือมีทุกอย่างครบมากค่ะ
เออจริงๆแล้วเป็นไงบ้างคะ Lazada เขามีการจัดงานประกาศรางวัลแบบนี้เราไม่ค่อยได้เคยเห็นนะที่แบบมอบรางวัล่ให้กับสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช เห็นเขาบอกว่าเป็นงานที่ใหญ่มากวันนี้ แล้วข้างในก็มีโชว์
เออๆ
มีอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีอาหารอร่อยๆด้วยค่ะ
อืม
เป็นงานที่แบบตื่นตาตื่นใจมากค่ะ
<laughs> อาหารนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เอออะฝากถึงกับแฟนๆ Lazada หน่อยอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างค่ะ
ก็อยากจะฝากนะคะแฟนๆทุกคนนะคะ วันที่ 21-24 นี้ค่ะ เรามี Best Brand Mega Sale นะคะ
อืม
ก็เข้าไปสมัครสมาชิกค่ะ แล้วก็ไปกดกันนะคะ เพราะว่าแบรนด์ที่เอามาลดเนี่ยก็เป็นเครื่องสำอางแบรนด์ชั้นนำเลยนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนไปช็อปกันเยอะๆค่ะ
อา
ล่าสุดเหมือนหลายคนแซวว่ายิ่งโสดและยิ่งแซ่บใส่ทูพีซเอ้ยวันพีซ
อ๋อ เอาวันพี
วันพีซเพราะสูง
เออ
ใช่ค่ะก็ปกติก็ใส่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอดีช่วงนี้มีเวลาไปเที่ยว
อา
ด้วยไปทำงานด้วย จริงๆวันนั้นไปทำงานค่ะ แต่ว่าก็เราก็อยู่ในโรงแรมก็ถ่ายรูปนิดหน่อย
อืมคนแซวเยอะไหมจริงๆแล้วเวลาลงรูปไป
ก็นิดหน่อยนะคะ มีคนแซวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขินไหมเพราะแบบคนก็ไม่ค่อยได้เห็นแบบปางแบบนานๆทีเหมือนกันแบบในไอจีแบบรูปแบบนี้
ใช่ ก็จะนานๆที เพราะว่าถ้าบางว่างอะไรเงี้ยมันก็จะถ่ายรูปชอบถ่ายรูปอยู่แล้วเนี่ยค่ะพี่คนนี้เป็นถ่าย
อืม อา <laughs> เลือกแล้วเลือกอีกไหมคะกว่าจะลง
อะไรนะคะ
เลือกแล้วเลือกอีกไหมคะกว่าจะลงนานๆที
ก็จริงๆ ถ้าเราได้แล้วเราก็เอารูปนั้นแหละลง
อ๋อได้เลยอย่างเงี้ยเหรอปกติถ่ายเยอะไหมกว่าจะแบบเห็นออกมาสวยได้ขนาดนั้นหมื่นรูปเหรอ
ใช่ค่ะ หมื่นรูปอยู่ค่ะทั้งรูปและวิดีโอทุกอย่าง
ถ่าย10,000 รูปใช้ได้กี่รูปคะ
ก็จะบีบเขาว่าขอวิดีโอด้วยนะขอรูปด้วยนะ
อา อืม
crop หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วบอกให้กดรัวๆไหมคะ
รัวค่ะ แบบถ้ารัวไม่ได้อัดวิดีโอไปเลยค่ะ
อ๋อเหรอ <chuckles> จะไปแคปเอาอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวไป cap เอง
<laughs> เออจริง
ทริปนี้ไปกับใครอะไรยังไงคะ
ทริปนี้จริงๆไปทำงานค่ะ ก็มีผู้จัดการไปด้วย2คนค่ะ
ๆอืมพอ
ไปกี่วัน
น่าจะคืนเดียวค่ะ อันที่เห็นรูปหลายๆรูปคือมันเกิดขึ้นภายในแค่ช่วงเช้าค่ะ
แต่เออแต่มีหลายชุดมากนะ
อืมส่วนใหญ่เป็นการวางแผนไหมคะว่าอะมันต้องมีชุดว่ายน้ำเกิดขึ้นแหละทริปนี้
จริงๆเรามีชุดว่ายน้ำสต็อกไว้เยอะค่ะแต่ว่าเราก็จะเลือกว่าแบบชุดนี้เหมาะกับที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วมันเหมาะ ได้ยังไงอ่ะ
แบบว่าโทนสีโรงแรมทะเล
อ๋อเหรอทำกันบ้านอย่างเงี้ยนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากาศในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีไหนจะถ่ายแล้วสวย
แล้วอย่าง แล้วอย่างครั้งนี้เอาไปกี่อัน
อากาศ
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
เอาไปกี่ชุด
อะไรนะคะ
เอาไปกี่ชุดชุดว่ายน้ำครั้งนี้
เอาไปประมาณ5ค่ะแต่ว่าจริง
อืม
แต่วันเดียว
ถ่ายจริงประมาณ2ค่ะใช่ไหม2 ใช่
เพราะมันไม่เหมาะกับสภาพอากาศอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ชุดมันถ่ายแล้วแบบมันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ใช่ใช่
อ่ะใช่อ่ะบรรยากาศตอนนี้ฝนเราจะตกเหมาะกับสีอะไรอะคะ
สีอาจจะต้องแบบสว่างหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบโอเค
อ่า
หนูค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
เหล่านี้ประสบการณ์มาจากอะไรคะ
มาจากตัวเองล้วนๆเลยค่ะคือแต่จริงๆก็ไม่ได้ถ่ายเยอะมากเดี๋ยวช้ำ
อ๋อเหรอบางคนบอกว่ามันเกี่ยวกับความโสดด้วยไหมที่แบบว่าเออเซ็กซี่ขึ้นแซ่บขึ้น
อ๋อ ไม่ค่ะคือตอนไม่โสดก็ประมาณนี้อยู่แล้วแต่ว่าตอนโสดก็อาจจะแบบ
เอ้ ย
ได้อีกหน่อย
อ่ามันไม่มีคนห่วงอะเนาะ
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ
เออ อ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างหัวใจ
<laughs> ตอนนี้เหรอคะก็
อืม
โสดชิลๆไปเรื่อยๆก็ใช้ชีวิตค่ะทำกิจกรรมที่ชอบค่ะ
อืมอืม
มันมีหนุ่มๆเข้ามาทำความรู้จักแบบเข้ามาจีบอะไรอย่างงี้บ้างไหม
มีไง
มีบ้างค่ะก็มีเข้ามาคุยแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีใครเข้ามาแบบ จีบจริงจังอะค่ะส่วนมากแค่เข้ามาพูดคุยพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาไม่จีบอะสิ่งที่เขาทำ
เออเขาไม่จริงจัง
เขาไม่ได้พูดมั้งคะหมายถึงว่าก็คงมีคนเข้ามาแบบแต่ว่าไม่ได้ เหมือนแบบฉันจะจีบเธอนะชอบนะ
<laughs> แต่ถ้าเขาฟังคลิปนี้แล้วเขาถ้ามาจีบอย่างจริงจังเลยล่ะ
อ๋อ <laughs> หนูไม่ทราบเหมือนกันไม่รู้จะตอบยังไง
จริงๆจริงๆฟังพร้อมเปิดใจเลยไหมคะถ้าเกิดมันมีคนที่เขาใช่จริงๆสำหรับเรา
มันก็ยากค่ะตอนนี้คุยได้ค่ะแต่ว่าให้เปิดใจแบบ มีคนใหม่เลยอะไรเงี้ยก็ยังดีกว่าค่ะ
อืม เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันอยากจะหาความสุขในช่วงของช่วงเวลานี้ก่อนหรือว่ายังไงคะ
ก็ตอนนี้เราเหมือนกับได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะทำตรงนั้นก่อนแล้วถ้าเกิดใครเข้ามา มาแบบมาคุยกับเราแล้วทำให้ชีวิตเรามีความสุขขึ้นนะคะเราก็ยังโอเคค่ะคือยังไม่อยากที่จะแบบต้องผูกมัดขนาดนั้น
อืม รีวิวชีวิตโสดหน่อยค่ะเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็มีความสุขดีค่ะได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็ได้เจอเพื่อนเยอะขึ้น
อ่า
ก็ดีค่ะดี
มันไม่แบบมีความแบบเหงาใช่ไหม
เหงาก็เจอเพื่อนหนูคุยกับเพื่อนตลอดเวลาเลย
หรอ
<laughs> FaceTime คุยกันใช่
ส่วนใหญ่เป็นการปรึกษาไหมครับคุณมีแนะนำไหมว่าเออคนนี้น่าสนใจ
ไม่มีใครมาแนะนำใครให้เลยงงมากใช่เพื่อนอยากจะให้แบบเราใช้ชีวิตอยากจะให้เราแบบอยู่กับตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรอเพราะอะไรอะเพราะ
หรือแสดงว่าก่อนหน้านี้เราแบบพอเราไม่โสดอ่ะเราไม่ค่อยมีเวลาให้เพื่อนหรือเปล่าเพื่อนเลยอยากให้เราโสด
มากกว่า ก็อาจจะด้วยค่ะแต่จริงพอหนูโสดก็ให้เพื่อนเยอะขึ้นจริงๆเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันหลายคนก็ได้คุยกันได้ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอกันบ่อยมาก
เออเออเออ อืมเวลาส่วนใหญ่ตอนนี้คือเราให้กับอะไรเป็นหลักอะครับคุณปาง
ตอนนี้เหรอคะก็เป็นสิ่งที่แบบชอบมากกว่าอย่างปังไปแข่งรถช่วงนี้ก็จะแข่งบ่อยหน่อยอาจจะมันเป็นช่วงเปิดฤดูกาลด้วยอย่างเงี้ยค่ะร้องเพลงมันก็ยังรู้สึกว่าปัง
อืม อืม อืม
happy มากที่จะทำงานคอนเทนต์ออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็ยังชอบที่จะทำอยู่เลยทุกอย่างมันอยู่รวมกันนะตอนนี้
อืม
มันก็โอเคค่ะ
จริงๆพอมีเวลามากขึ้นมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงด้วยแล้วอย่างเงี้ยมันมีการคิดค้นสิ่งที่จะทำใหม่ๆไหมแบบโปรเจกต์ใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆที่เราจะทำอ๋อเหรอ
หนูเพิ่งมีเรียนกอล์ฟค่ะ <laughs> หนูก็ยังหาทำไปเรื่อยๆอะค่ะก็หาอะไรใหม่ๆทำในชีวิตไปค่ะ
เรียนกอล์ฟ
ใช่ก็ลงไปโรงเรียนกับโปรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเพิ่งแบบเริ่มต้นอย่างเงี้ยเหรอหรือว่า
เพิ่งเริ่มค่ะเพิ่งเริ่ม
ทำไมรู้สึกว่าสนใจกับกีฬากอล์ฟครับ
ก็คิดว่าอยากลองคือเราเป็นคนชอบกีฬาอยู่แล้วชอบกิจกรรมอะไรเงี้ยก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้เราฝึกมาเยอะแล้วเราก็ลองเปลี่ยนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืม
เพราะว่าจริงๆคือคนรอบตัวเราเนี่ยตีกอล์ฟกันเยอะค่ะที่บ้านเราก็เคยตีกอล์ฟก็เลยก็เรียนกันละกันตอนเด็กๆเขาให้เรียนเราไม่อยากเรียน
อือฮึ มัน มันสวนทางเหมือนกันนะว่าแบบจากคนแบบชอบความเร็วแข่งรถกลายเป็นว่าต้องแบบใช้สมาธิในการแบบ
ค่ะ อ่ะใช่ก็จะฝึกสมาธิฝึกสติมากขึ้นแต่ตีกอล์ฟมันก็มีความเร็วของมันอยู่
การสมา เอาที่มีความยังไม่หนีความเร็วอย่างนี้นะ
<laughs> ยังไม่หนีความเร็วค่ะ
อืมเอาไงคะเอาเป็นโปรเลยไหมคะ
<laughs> ยังชอบความเร็วอยู่ ก็ไปเรื่อยๆค่ะค่อยๆว่ากัน
เออ <laughs> โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ